สวัสดีครับ มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้าครับ สำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 16-18 องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน